ฮะยังไม่ให้จบฮะ
คือก็ในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะอาจจะศึกษาเรื่องของพระเจ้ากรุงธนบุรีน้อยนะคะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าจะมาเน้นสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกเป็นสำคัญนะคะ พอจะจบเลยได้เลย แต่แต่ก็ตัวเองก็รักและเทิดทูนพระองค์มากนะเพราะเนื่องจากว่า คุณพ่อคนเดียวกันเนี่ยนะฮะกับอาจารย์กุณฑลเนี่ยนะนะท่านก็มักจะพาไปไหว้พระเจ้ากรุงธนเสมอควบคู่กับสมเด็จพระปิยมหาราชนะเราก็จะมีความผูกพันนะฮะทีนี้สมเด็จเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยอยากจะให้คือพระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็นแบบอย่างนะของคนคนหนึ่งนะฮะที่ ไม่ได้รักแค่ตัวเองนะเพราะคนเราส่วนมากจะรักตัวเองรักครอบครัวเป็นสำคัญนะฮะแต่พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะฮะเกิดมาจากสามัญชนและเป็นชาวต่างชาตินะฮะแต่พระองค์เนี่ยได้ทรงทำทุกอย่างเพื่อประเทศเราอะประเทศของประเทศไทยนะฮะซึ่งพระองค์ได้ เกิดแล้วก็อยู่ที่นี่นะฮะได้ทรงทำวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ให้แก่คนไทยนะฮะแล้วก็ในช่วงชีวิตของพระองค์แม้จะสั้นแต่เป็นช่วงชีวิตที่มีคุณค่ามหาศาลมีคุณูปการต่อคนไทยทั้งประเทศถึงปัจจุบันนี้นะฮะแบบอย่างของพระองค์เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนไทยสำหรับคนไทยทั้งหลายนะฮะให้ตระหนักถึงความรักชาติความสามัคคีนะฮะความมุ่งมั่นในทำประโยชน์ให้แก่เกิดขึ้นแก่ประเทศชาตินะฮะอันนั้นที่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราพึงที่จะตระหนักถึงอันนี้นะฮะคืออย่ามัวแต่คิดถึงประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องนะฮะแต่ควรจะมองถึงประโยชน์ส่วนรวมคือประเทศชาติเป็นสำคัญที่ฉันว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากของพระเจ้าตากสินนะฮะแล้วก็คิดว่าแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะที่นี่ที่ได้เชิญดิฉันมานะเพราะว่า
ครับ
ก็รู้สึกคือคือตอนช่วงนี้ก็เป็นบั้นปลายของชีวิตเหมือนกันนะ นะคือว่า ส่วนมากถ้าทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ในทางวิชาการก็จะทำเพราะทำอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากวิชาการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะเชิญไปไหนเนี่ยถ้าไม่หรือบาปฝ่าแรงนะฮะก็จะไปแล้วก็จะทำนะฮะอย่างเจ้าตากสินที่พยายามไป study มาเพราะว่าได้ทิ้งไปนานนะก็กลับไปศึกษานะฮะแล้วก็มองตาแล้วคิดว่าจะดึงอะไรที่จะเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะมองให้เห็นถึงอะไรต่างๆแต่เดียวกันเนี่ยต้องขอแย้งอาจารย์จุลพงศ์สุดท้ายนะนิดนึงว่านักประวัติศาสตร์มีจุดยืนค่ะไม่ใช่ไม่มี
ครับ ฮะ
จุดยืนของเราก็คือจุดยืนที่ว่าเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะนักประวัติศาสตร์ที่มีคุณธรรมมีหลักการนะฮะที่จะไม่ทำให้อำนาจทางการเมืองหรืออำนาจเศรษฐกิจเนี่ยมาทำให้เราเสียความเป็นตัวตัวเองนะฮะเราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ใกล้ความจริงที่สุดนะฮะถึงแม้ว่าแน่แน่แน่นอนสุดว่าเราไม่สามารถจะเอาอดีตเนี่ยมาตีแผ่ได้ทั้งหมดว่าเป็นความจริงเพราะว่ามันเป็นอดีตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วแม้กระทั่งเหตุการณ์ผ่านเมื่อวานนี้เรายังลืมเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่มีหลักฐานยืนยันเห็นเห็นชัด
ครับ อืม ครับ อืม ฮะ
เราก็ต้องระวังในการที่จะสรุปนะฮะเพราะฉะนั้นนักประวัติศาสตร์จะต้องพูดว่า
ครับ
น่าจะเป็นความเป็นไปได้
สันนิษฐาน
สันนิษฐานนะฮะแล้วก็หลักฐานเนี่ยต้องมองอย่างรอบด้านไม่ใช่เอาแค่ชิ้นเดียวมาสรุปเราต้องเอาหลายๆชิ้นมาดูแล้วก็เทียบเคียงกันแล้วก็มองดูถึงว่าความน่าเชื่อถือได้หรือความเป็นจริงของหลักฐานนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่ากรณีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเป็นกรณีหนึ่งซึ่งยังมีความคลุมเครืออยู่หลายประเด็นนะฮะยังคิดว่าเราก็น่าจะได้มีการศึกษาขยายองค์ความรู้ด้านนี้ให้มากยิ่งขึ้นต่อไปแต่อย่าลืมว่าทุกอย่างต้องทำด้วยความเข้าใจประวัติศาสตร์และด้วยความเป็นธรรมไม่มีอคตินะฮะอันนี้ก็เรียนก็จะพอใจแล้วนะฮะขอบคุณค่ะ
อืม ครับ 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 ขอเสียงปรบมือให้กับศาสตราจารย์กิตติคุณดรปิยนาถบุญนาคนะครับ ก็ในช่วงท้ายนี้นะฮะ อาจจะมีคำถามเหรอฮะ
ขอถามครับ
ครับ
คือว่าธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นเมืองที่มีความสำคัญต่อสมเด็จเจ้าตากสินมาก แต่ทำไมถึงถึงไม่ไม่มีการยก จะให้ธนบุรีนี่เป็นจังหวัดที่สำคัญของของประเทศบ้างนะ
อืม
ทำไมถึงต้องเอาไปรวมกับกรุงเทพต้องต้องทำไมเราถึงไม่สามารถแบ่งแยกมาให้มันเป็นจังหวัดโดยเป็น ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของของเจ้าตากครับ
ครับ
ผมขอตอบนิดนึงนะฮะเดี๋ยว
อาจารย์กุลธร
ครั้งหนึ่งเป็นเคยจังหวัดธนบุรีเคยเป็นจังหวัดธนบุรี แต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองนะฮะเอาไม่อยู่
<laughs>
ครั้งนั้นเอาไม่อยู่ก็เลยมีการรวม จังหวัดธนบุรีเข้ากับจังหวัดพระนคร กลายเป็นกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ธนบุรีในขณะฝั่งธนบุรีในขณะนี้ก็แบ่งเป็นธนบุรีเหนือธนบุรีใต้ มีทั้งหมดกี่เขตครับ ห้าสิบเขตของฝั่งธนบุรีมีกี่เขตครับ ของฝั่งธนบุรีนี่สิบห้าเขตที่ถามนี่คือผบ.ทบ.ที่บ้าน เขาเขาทำงานอยู่เขตธนบุรี นะเพราะเขาจะรู้ว่าในฝั่งธนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเขตอนาคตที่จะกลับมารวมเป็นเนี่ยผมว่ายาก
อืม
มันจะแยกออกมาเนี่ยยาก ยากนะครับบอกได้ว่ายากนะครับมาด้วยเหตุผลทางการเมืองนะครับอันนี้ต้องตอบอย่างนี้แค่นี้เอง
ส่วนของผมในมิติทางประวัติศาสตร์นะครับ ในสมัยธนบุรีเนี่ยนะครับส่วนที่เป็นฝั่งขวาของตัวกรุงก็คือกรุงเทพปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เป็นส่วนพระบรมมหาราชวังก็อยู่ในส่วนหนึ่งของกรุงธนบุรีด้วยอย่างที่ผมบอกแล้วกรุงธนบุรีเป็นเมืองอกแตกนะครับพอเพียงแต่ว่ามันย้ายไอ้ตัวฐานเท่านั้นเองคือย้ายจากพระราชวังเดิมธนบุรีซึ่งอยู่ทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งตะวันตกข้ามไปฝั่งตะวันออกก็ไปสร้างพระบรมมหาราชวังใหม่เพราะฉะนั้นธนบุรีก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพเมื่อแรกสร้างเหมือนกันหรือกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพราะว่ามันเป็นคูเมืองล้อมรอบถ้าคุณดูมันจะมีคลองคูเมืองนะครับล้อมรอบเลยตัวทั้งสองฝั่งแล้วก็ตรงกลางก็จะผ่าด้วยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเชิงมิติทางประวัติศาสตร์ทั้งสองเมืองก็คือเมืองบางกอก นะครับเพราะนั้นก็คือกรุงเทพเพราะฉะนั้นนอกอาจารย์บอกว่าในเชิงการเมืองแต่ผมมองในมิติทางประวัติศาสตร์มันไม่เคยแยกกันอย่างเด็ดขาดระหว่างกรุงธนบุรีกับกรุงเทพเพราะว่าทั้งสองอันนั้นเป็นรากฐานของตัวกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมดคือรวมทั้งฝั่งกรุงเทพด้วยและฝั่งธนบุรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงมิติทางประวัติศาสตร์มันคือเนื้อเดียวกัน นะครับของตัวพื้นที่นั่นเองครับ
โทษได้ต่อต่อเลยนะคะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
คือก็เห็นด้วยกับอาจารย์จุลิพงศ์นะคะนะก็เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะนะคะก็คือเออใช่คำถามดีมากเลยขอชมนะคะแต่ก็คือจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเมื่อสมัยธนบุรีเขตพระนครก็คือส่วนหนึ่งของธนบุรี ฮะนะเพราะฉะนั้นเมื่อย้ายจากธนบุรีมาพระนครด้วยความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ซึ่งมันเปลี่ยนไปละตอนนี้นะคะความจำเป็นในศึกพม่าเนี่ยไม่ค่อยมีมากเมื่อเทียบกับการที่ว่ามันต้องมามีการสร้างบ้านเมืองอย่างเต็มที่เพราะพม่าชักจะหลังจากศึกเก้าทัพและพม่าเนี่ยแทบจะแหยงไทยเลยพูดถึงในแง่หนึ่งนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาจัดการทางฝั่งทางด้านนี้นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังถือว่าธนบุรีเป็นส่วนหนึ่งของพระนครอยู่ตอนนี้เขาเรียกเรียกว่าพระนครฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีนะฮะโดยที่มีแม่น้ำกั้นกลางนะฮะแล้วก็มันมีครั้งหนึ่งที่มันมีแยกเป็นกรุงกรุงเทพกับกรุงธนบุรีนะฮะซึ่งอันนี้เองคิดว่าถ้าแยกมันอาจจะเกิดความรู้สึกแตกแยกซ้ำไปในแง่ของการที่ว่าขาดความเป็นเอกภาพอ่ะเพราะจริงแล้วอ่ะมันคือศูนย์ศูนย์กลางแห่งอำนาจเดียวกันเพียงแต่ย้ายฐานเท่านั้นเองนะฮะคนละฝั่งแต่จุดจุดจะแทบจะจุดเดียวกันเลยใช่ไหมฮะใกล้กันเลยนะฮะนั้นยังคิดว่าเขาก็เลยตั้งเป็น กรุงเทพ นะความจริงแล้วกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ากรุงเทพฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่กรุงเทพคือทั้งพระนครและธนบุรีสมัยก่อนเขาเรียกฝั่งนี้ว่าพระนครเอ้ไม่ใช่ฝั่งไม่ใช่ไม่ใช่เมืองจันทร์นะฮะฝั่งทางด้านนั้นทางด้านซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะฉันคิดว่าก็อาจจะมีเหตุผลอันนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยว่าเป็นเหตุผลทางการเมืองนะนะนะแต่อันนี้คือเขาอาจจะมองอะว่าในเชิงของการที่ว่า
หมายผม
ความเป็นมาเป็นไปอะนะคะมากกว่านะคะ จะแย้งจะแย้งอะไรไหม
นิดนิดเดียวนิดเดียวไม่แย้งครับไม่แย้งผมจะ ชี้เห็นถึง การเชื่อมระหว่าง กรุงเทพกับกรุงธนบุรีในสมัยแผ่นดินสมเด็จ พระ ปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงโปรดให้สร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้านี่คือชื่อที่เรียกกันจริงๆไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ชื่อจริงนะเชื่อมกันสองฝั่งให้กรุงธนบุรีกับกรุงเทพมหานครเนี่ยเชื่อมกันแล้วสิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านตั้งชื่อถนนอันนี้สำคัญนะฮะ ถนนที่ลงมาจากสะพานพุทธด้านฝั่งธนบุรีเนี่ย แรกเริ่มก็คือถนนพระปกเกล้า มาเชื่อมต่อด้วยถนนตากสินมหาราช เห็นไหมฮะนี่คือพระ เขาเรียกว่าพระปีชาญาณ ของวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มองเห็นถึงความสำคัญการเชื่อมระหว่างรัตนโกสินทร์กับกรุงธนบุรีแม้มันจะช้าไปก็ตาม เพราะนั้น อันนี้อาจจะเป็นข้อสนับสนุนอีกแง่หนึ่งนะว่าไม่มีไม่มีการแตกแยกแต่ของผมนี่มามองในแง่ของการเมืองซึ่งมันมีการเมืองสมัยก่อนมีการ เลือกตั้งอะไรขึ้นมาก็เอากรุงธนบุรีมารวมกันพอเวลาต้องการจะเลือกสสก็แยกจังหวัดจ้ะมันจะได้มีสสมากขึ้นอันนี้คือเรื่องของการเมืองในสมัยนั้นนะครับ ผมถามเลยจะได้จบ คำถามผม หนังสือ
อ่าหนังสือเล่มหนึ่ง
ของสมเด็จพระเจ้าตากสวรรคตณเมืองนครศรีธรรมราชจริงหรือคำถามง่ายๆครับ
อ่าเล่มนี้ฮะ
สะพานพุทธยอดฟ้าชื่อจริงชื่อเป็นทางการชื่อว่าสะพานอะไร ง่ายมาก โอ๊ยตอบไปห้ามตอบ อ่า ไม่ฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า the first memorial bridge ใครแปลภาษาอังกฤษได้ตอบถูก the first แปลว่าอะไร ครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
แปลไม่ถูก ถาม the first แปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่ง
เอาแปลว่าหนึ่งโอเคเอาเอาไปเล่มเลยจังเข้าประเด็นแล้วเอาหนึ่งหนึ่งคือปฐมเอ้ยให้ไปแล้ว ใบ้ไปแล้วอ่ะ อ่าคุณอุ๊ดจ๋าคุณอุ๊ดครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบทีเดียวนะจะให้ ท่านรองผู้ว่ากับท่านท่านท่านพลเรือเอกพลเรือตรีท่านเป็นผู้มอบ
พลเอก พลเรือเอกฮะ
ผมใบ้ขึ้นต้นด้วยคำว่า สะพานปฐม พี่ศรีทัศน์ก็ห้ามตอบทหารเรือไม่ให้ตอบตอบก็ไม่ให้ตอบถูกก็ไม่ให้ สรุปไปแล้วฮะ คือสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ นะครับ
อืม
ตบมือให้หน่อยครับ
ครับ
มีคำว่าหนึ่ง
มีคำว่าหนึ่งนะฮะ
ก็อยากแจกฮะ
อยากแจ้ง
อีกอีกคำถามเดียว
ครับ
แล้วจะไม่ถามแล้วอันนี้ให้สองเล่ม คนที่เรียนทางด้านสัตวแพทย์หรือเลี้ยงม้าห้ามตอบ ห้ามตอบ ใน อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่ อนุสาวรีย์ที่เมืองจันทบุรีที่ทรงม้า ทุกพระองค์ไปชมได้เหมือนกันหมด คือหางม้าของสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยจะชี้ขึ้นตั้งในแนวระดับเดียวกับหลังม้า ถามว่า ทำไม ทำไมหางของพระหางทรงหางของม้าของพระเจ้าตากทรงม้านี่ทำไมถึงครับต่อครับ
เพราะว่า หางม้าของพระเจ้าตากที่วงเวียนทรงทนเพื่อจะแบบเหมือนท่ากระโจนจะไปต่อสู้เหมือนการกระตือรือร้นการตื่นเต้นที่จะไปต่อสู้อะค่ะ
ยังไม่ตรงประเด็นฮะยังไม่ตรงประเด็น ยังไม่ตรงประเด็นคุณมนตรีห้ามตอบนะ
คนเลี้ยงม้าห้ามฮะ
คนเลี้ยงมาห้ามจบสัตวแพทย์ก็ห้าม ผมใบ้ให้นิดนึง ใบ้แล้วเนี่ยที่มันคึกคักเนี่ยมันเพราะอะไร สัตว์ด้วยเวลา จะเกิดมันจะมีอาการสองอย่างคือถ้าเป็นตัวเมียในผลตัวผู้ก็คึกเลยร้อง อย่างเมื่อกี้ที่เราไปพบที่ไร่ที่คุณมนตรีพาไป อีกอันหนึ่งนี่ทำให้ให้ม้าหรือสัตว์ต่างๆมันคึกขึ้นมา อ่าผมใบ้ให้แล้วเนี่ย มันเกี่ยวกับท้องไส้ เกี่ยวกับท้องไส้
คล้ายๆคนใช่ไหม
คล้ายๆคนเนี่ย
เวลาอาการนั้นนี่จะ
เวลาเกิดอาการนี่
วิ่งเร็วเลยฮะ
หูวิ่งทันทีเลย ครับ
อ้าว
มันต้องการจะ อิสระอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถือว่าถูกกันแล้วกัน <laughs> คือต้องการคือทุกครั้งที่ออกศึกเนี่ยจะต้องมีการให้ให้ส่วนมากจะเป็นเหล้า หรือไม่ก็สมุนไพรที่ทำให้ ช้างหรือม้าเนี่ยเกิดอาการท้องเสีย พอท้องเสียนี่ก็จะคึกแล้วหางก็จะชี้เพื่อหาวิ่ง เดี๋ยววิ่งหาห้องน้ำอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนก็วิ่งหาห้องน้ำแต่นี่ก็เขาเหมือนวิ่งหาที่ที่ที่ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ระหว่างนั้นมันยังไม่ถ่ายนี่แต่ก็คึกแสดงว่าคนที่บังคับม้าหรือบังคับช้างในเวลานั้นได้เนี่ยต้องมีบารมีในการที่จะ บังคับได้เพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นผู้นำของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับก็เดี๋ยวมอบชื่ออะไรครับ คุณคุณพัทราครับขอสองเล่ม นะให้ให้เลยให้เลย นะให้เลยให้ท่านรองผู้ว่ากับท่านพลเรือตรีนี่ท่านเป็นผู้มอบ
เชิญท่านรองณรงค์แล้วก็พลเรือเอกครับพลเรือเอกวศินทร์นะฮะ
อ๋อพลเรือเอกนะครับ อ้าว ไปลดยศอีกแล้วต้องขอประทานโทษครับ เอาเชิญก่อนเลยครับเชิญผู้อาวุโส เชิญเลยครับเชิญ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ แล้วขออีกสองเล่มฮะ ให้กับหอจดหมายเหตุเมืองจันทบุรี
ครับ
นะให้รองผู้ว่าท่านเป็นผู้ว่าเป็นผู้มอบฮะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากหอหอสมุดหอจดหมายเหตุฮะ
ครับคุณกรวีนะฮะ
คุณกรวีนะครับ <laughs> เชิญครับ
แล้วก็ท่านที่มีจิตศรัทธานะฮะ หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นหนังสือที่เป็นประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่ง เราอยากจะให้เอาเอาเล่มเล่มนี้ก่อนเล่มของอาจารย์กุลทนนะฮะ อยากจะให้ ท่านที่มีจิตศรัทธา สมมุติจะนำไป มอบให้กับโรงเรียนใช่ไหมฮะ ห้องหอสมุดห้องสมุดโรงเรียนพวกนี้นะฮะก็สามารถติดต่อได้นะครับอย่างน้อยก็เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ช่วงท้ายนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยที่มาร่วมงานเสวนาท่านรองณรงค์ด้วยนะครับแล้วก็พลเรือเอกวศินทร์ซึ่งโอกาสหน้าน่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน แล้วก็ คุณมนตรีนะเป็นร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมา ที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณอัครชัยแตงอ่อนนะฮะพี่แปะของเราแล้วก็พี่นงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น คนที่ทุ่มเท เป็นคนจาก กรุงเทพนะฮะแต่ว่ามาทำ สิ่งต่างให้คนจันทร์เยอะแยะเลยจนเราคนจันทร์เองก็ต้อง ขยับตัวเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ทางคุณแปะกับคุณนงก็มาเต็มที่ก็ได้สนับสนุนการเสวนาในครั้งนี้ขอบคุณสถานที่คือ อู่ต่อเรือซึ่งเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์แต่ตอนนี้เรามีการพัฒนาไปเยอะแล้วนะฮะมีการสร้างศาลสวยงามเลย ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้อยู่ไม่ไกลนะฮะจากถ้าจากกรุงเทพก็แป๊บเดียว สองสาม ชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมูลนิธิอู่ต่อเรือนะที่ ช่วยกันจัดงานนี้กันขึ้นมา มีคำกล่าวคำหนึ่งที่ทางคุณอัครชัยแตงอ่อนหรือพี่แป๊ะเนี่ยได้สอนผมไว้นะฮะแล้วผมเองก็เริ่มนำไปปฏิบัติด้วย นะฮะคือ ท่านบอกว่า ทุกครั้งเวลาเรามากราบไหว้พระเจ้าตากเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมาขอใช่ไหมมาขอนั่นบางคนบอกโอ้ถ้าเรื่องเศรษฐกิจบางที่บอกว่าถ้าจะขอเรื่องลูกเนี่ยก็ต้องไปที่วัดอรุณหรือวัดอินเนี่ยสักอย่างนะฮะ ซึ่ง ผมก็คุยกับพี่แป๊ะพี่แป๊ะบอกว่า ท่านจริงๆท่านให้เรามาเยอะแล้วนะ ใช่ไหมฮะท่านให้แผ่นดินเรามาทั้งแผ่นดิน แล้ว ในการต่อสู้รบของท่านเนี่ยส่วนหนึ่งที่ท่านทำก็คือท่านกอบกู้เอกราชแต่ส่วนหนึ่งต้องอย่าลืมว่าการได้มาซึ่งเอกราชก็ไม่ได้มาด้วยฟรีๆท่านก็ต้องสู้รบก็ต้องมีการฆ่าฟันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเราอยากจะให้ทุกๆท่านที่ชมอยู่หรือทุกท่านในที่นี้ เวลาสวดมนต์เวลาทำความดีนะฮะ เราต้องยกบุญให้ท่านด้วย นะฮะผมไปไหนผมก็จะพูดคำนี้แล้วก็ผมก็ฝึกกับตัวเองเดี๋ยวนี้เวลาบริจาคเลือดไปทำทานทำบุญที่ไหนก็จะอธิษฐานแล้วก็ยกให้กับท่านถึงจะนิดนึงแต่รวมๆกันเนี่ยทุกคนเราก็สามารถให้กับท่านได้นะฮะก็ช่วงสุดท้ายอีกเอ่ออยากจะให้ความสมบูรณ์ของงานนี้อยากจะเรียนเชิญท่านรองณรงค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวขอบคุณวิทยากรที่มาจากกรุงเทพด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวขอบคุณแล้วเดี๋ยวมอบทีเดียวเลยนะฮะ เชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านรองณรงค์ด้วยครับ
กับเรียนคณะวิทยากรและท่านผู้จัด รวมทั้งพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ที่นี่ด้วยทุกคนนะครับ ในนามของพวกเราผมใคร่ขอขอบคุณคณะอาจารย์ซึ่งที่จริงแล้ว โดยศักดิ์เนี่ยท่านเป็นรุ่นพี่ผมด้วย ผมก็รัฐศาสตร์รุ่นที่ยี่สิบห้าเหมือนกันที่จุฬาทีนี้ วันนี้เป็นโอกาสที่เราได้ ฟังแง่มุมในชีวประวัติของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็น คนจันทบุรีเนี่ยจะบอกตัวเองว่าเราเป็นลูกหลานท่าน ก็เราเชื่อท่านเป็นพ่อเราทุกคนที่เป็นคนจันทร์แท้ๆที่ไม่ได้อพยพมาจากที่อื่นเนี่ยจะบอกว่าตัวเองเป็นลูกหลานท่านเพราะฉะนั้นเรื่องของพ่อแม่เนี่ย แต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้นทุกเรื่อง มีอีกหลายเรื่องที่เรายังทราบไม่หมดมีอะไรที่เราแคลงใจ เราก็อยาก จะได้ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงก็ตามก็อยากรู้ทั้งนั้น วันนี้ได้รู้หลายเรื่อง ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งและหวังว่า พวกเราที่ เพราะว่าท่านท่านคงไม่ได้มาในฐานะที่ว่าเป็น อาจารย์อย่างเดียวแต่มาเพราะเป็นลูกหลานท่านด้วยเหมือนกันเหมือนกับเราคนจันทบุรี ก็จะมีโอกาสหน้าอีกแล้วก็จะมีแง่มุมต่างๆที่ หลายเรื่องยังเป็นที่แคลงใจอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นการนำเสนอในเชิงทฤษฎีก็ได้แต่ว่า ผมเองก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือที่ท่านอาจารย์กุณฑลเขียนผมไม่รู้ว่าข้อสรุปเป็นไงเพราะเอิญผมไปเป็นนายอำเภออยู่ที่ตรง ติดกับอำเภอพรหมคีรีเลยเป็นนายอำเภอพระพรหมคนแรก แล้วก็แยกเขาไม่ไม่ค่อยออกหรอกครับระหว่างประวัติศาสตร์กับความเชื่อส่วนตัว ความเชื่อส่วนตัวมักจะมีอิทธิพลมากกว่าด้วยซ้ำ แต่กระนั้นก็ตามเนี่ย หวังว่า ถ้าหากว่าจะมีวันนี้เป็นวันคงสำหรับท่านอาจารย์ ปริชาติคงไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าครั้งที่สี่แล้วแต่ขออย่าเป็นครั้งสุดท้ายยังเป็นอีกหลายๆครั้งและผมเชื่อว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยคุณค่าที่เกิดขึ้นในใจกับพวกเรา จะมีมากขึ้นกว่านี้ทุกทีนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในนามของคนจันทบุรี ที่ได้มีโอกาสมาร่วมฟังบางท่าน และน่าจะมีการบันทึกผมไม่แน่ใจว่ามีการบันทึกหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าถ้าวันนี้น้อยไปเดี๋ยววันหลังจะจัดให้ใหม่ให้เยอะๆกว่านี้อีก <laughs> ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณแทนคนจันทบุรีทั้งมวลครับ
ขอบคุณท่านรองนะฮะครั้งหน้าคงจะมีการจัดเกิดขึ้นอีกเพราะว่า จะไปสอดคล้องเดี๋ยว เหมือนที่อาจารย์ที่บอกว่า สำเร็จในยอดขายแต่ว่าล้มเหลวนะฮะในการต่อยอดแต่วันนี้หวังว่าเป็นจุดประกายเริ่มต้น จะมีการต่อยอดกันต่อๆไปนะฮะก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการมอบของที่ระลึกนะฮะเดี๋ยวใครจะมอบใครก่อน <laughs> เพราะว่าต่าง ทางเราก็เตรียมของมอบให้กับวิทยากรเดี๋ยวเชิญท่านรองณรงค์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรทั้งสามท่านที่สละเวลา มอบเวลาแล้วก็ความรู้ให้เรา ครับดรปิยนาถบุญนาคแล้วก็ต่อไปดรจุฤทธิพงศ์จุรารัตน์นะฮะ อาจารย์ ประจำ วิชาประวัติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านสุดท้ายซึ่งก็ได้ประสานงานกันมาตั้งแต่ต้นในการจัดเสวนาคืออาจารย์กุณฑลวัฒวี นะฮะผู้ที่สืบค้นแล้วก็เผยแพร่ร่วมกันมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทางฝั่งวิทยากรก็จะมีของที่ระลึกนะฮะซึ่งเป็นคุณค่าอย่างสูงนะฮะมอบให้กับท่านรองด้วยนะฮะก็เป็นหนังสือ หนังสือ
พระมหากษัตริย์กับการสื่อสาร
พระมหากษัตริย์กับการสื่อสารนะฮะซึ่งตั้งใจทำมากหนังสือสวยมากแล้วก็ถวายนะฮะ ในหลวงแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นคุณค่านะครับ แล้วก็ ในท่านต่อไปก็คือมอบให้กับคุณอัครชัยแตงอ่อนแล้วก็พี่นงนะฮะซึ่งวันนี้ตัวแทนก็คือคุณมนตรีมารับแทนก่อน แล้วก็มอบให้กับมูลนิธิ อู่ต่อเรือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเรามีพระบรมราชานุสาวรีย์สวยงามก็เชิญ <laughs> นะ อาจารย์พิสิทธิ์ก็เป็นตัวแทนรับมอบนะฮะ ครับขอบคุณมากเลยนะฮะ วันนี้ก็คงจบการเสวนาแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกๆท่านเลยหวังว่าการเสวนาในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น จุดประกายความคิดของหลายๆท่านไปต่อยอดไปช่วยกันนะฮะเพื่อให้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ย มีนะการสืบทอดกันต่อไปทำให้คนเราเนี่ยได้ระลึกถึงว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไรแผ่นดินเราเนี่ยเราควรจะหวงแหนอย่างไรนะตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นและขอให้ทุกท่านเข้ามาร่วมกับพวกเราด้วยวันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ